ขึ้นจากปัญหาหยัง คือหนึ่ง ตัวที่ส่งเสริมให้ธาตุอาหารไปหาพืชมันไม่มี มันมีการแค่แลกกันซื่อๆ ดูดได้หม่องใดได้กินหม่องหั้น ดูดบ่ได้ก็คือบ่ได้กิน ผมเคยย้ำเสมอตัวว่า ลูกเต้าที่พ่อแม่เลี้ยงมา บางคนมีลูกสาม ลูกสี่ ลูกห้า เอาคู่ลูกห้าก่อนก็ได้ ลูกห้าคนนี่ แม่เลี้ยงได้ แต่ว่าแม่เลี้ยงได้นี่ แต่ว่าสภาพของแม่นี่สิเหลือพอ เหลือจนกระดูกติดโต เพราะหยัง เพราะลูกนี่ดูดเอาซุอย่างจากแม่ใน 14 แร่ เวลาลูกได้ลูกปุ๊บนี่ ลูกดูดนมนี่ ดูดอิหยังจากเฮา ก็ดูด 14 แร่ธาตุนี่แหละครับ ออกจากเฮา ผลไม้บักม่วงมันเป็นหน่วย มันก็ดูด 14 แร่ธาตุนี่แหละออกจากแม่มัน ว่าซั่นมันเป็นหน่วยให้เฮากินบ่ได้ เขาดูดออกไปนี่ แม่เขาหาได้ส่ำใดบัด มันก็ดูดไปใส่หมด บางลูกมันหน่วยใหญ่หน่วยน้อย มันก็ได้กินตามสัดส่วน
มีคำถามอยากสอบถามอาจารย์เรื่อง
อยากสอบถามอาจารย์เรื่องการที่ว่าเวลาหนูไปเป็นวิทยากร ชาวบ้านจะชอบถามว่า หนึ่ง ดินเปรี้ยว เราจะแก้ปัญหาอย่างไร ดินด่างจะแก้ปัญหาอย่างไร แล้วทำไมปัญหาพืชจึงมีจะเป็นพวกโรคเชื้อรา การผลิตผลทำไมไม่ได้ผลประมาณนี้ เขาก็บอกว่าทำแบบนู้นแบบนี้เหมือนกับคือฟังอาจารย์มาแล้วว่าทำแล้วทำไมถึงไม่ได้ผลประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์ ก็ทำอยู่ เขาบอกแบบเนี้ย
คืออย่างที่พูดมาเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
ผมพูดเสมอว่าบ่ว่าสิเป็นดินเปรี้ยว ดินเค็ม ดินด่าง ดินกรด ทุกอย่างเนี่ย คันเฮาสิมัวแต่ไปแก้พวกนี้ ธ.ก.ส. มันสิหมดง่ายบ่
บ่
ผมบอกว่าแค่เรารู้เรื่องพืชก่อน เพราะเฮาสิปลูกพืช สมมุติว่าสิปลูกมัน ดินมันเป็นดินด่าง พืชเนี่ยมันกินอาหารเนี่ย มันกินได้ทั้งกรด ทั้งด่าง ทั้งกลาง อยู่ที่ธาตุอาหาร ไปดูธาตุตารางธาตุ ธาตุอาหารบางธาตุพืชมันกินในรูปของกรด ธาตุอาหารบางธาตุมันกินในรูปของด่าง ธาตุอาหารบางธาตุมันกินในรูปของกลาง เขาถึงมีให้ฮอร์โมนมาส่งเสริม ในเมื่อมันกินตรงนี้ไม่ได้ เราก็ฉีดทางใบให้กินแทน เห็นบ่ แล้วนี่ไม่ว่าจะเป็นดินกรด ดินกลาง ดินด่าง NPK เนี่ยมันตอบสนองหมดแหละครับ แต่จะตอบสนองในด้วยการผ่านจุลินทรีย์ด้วย พอดอ เห็นบ่ เขาปรับดินกรด ดินด่าง ดินเค็ม เขาก็ปรับด้วย พอดอ
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับผลผลิตอย่างเราปลูกมะม่วงปีที่แล้วมันดกมีลูกหลายได้หลายแล้วปีนี้เป็นหยังผลผลิตคือน้อยลงเกิดขึ้นจากปัญหา
เกิดขึ้นจากปัญหาหยังคือหนึ่งตัวที่ส่งเสริมให้ธาตุอาหารไปหาพืชมันไม่มี มันมีการแค่แลกกันซื่อๆดูดได้หม่องใดได้กินหม่องหั้นดูดบ่ได้ก็คือบ่ได้กิน ผมเคยย้ำเสมอตัวว่า ลูกเต้าที่พ่อแม่เลี้ยงมาบางคนมีลูกสามลูกสี่ลูกห้าเอาผู้ลูกห้าก่อนก็ได้ ลูกห้าคนนี่แม่เลี้ยงได้ แต่ว่าแม่เลี้ยงได้นี่แต่ว่าสภาพของแม่นี่สิเหลือพอเหลือจนกระดูกติดโต
จ้ะ
เพราะหยังเพราะลูกนี่ดูดเอาซุอย่างจากแม่ใน14แร่เห็นบ่ตั้งแต่เอ็นใครมันเปรียบผมเปรียบเรื่องพืชเนาะมันก็ตัวเดียวกันล่ะคนเขาสิบอกว่ามีอาหาร5หมู่5หมู่ก็คือ15 14แร่ธาตุนี่แหละครับที่จริงมันมี17แร่ธาตุก็คือของแถมมันก็คือออกซิเจนไฮโดรเจนและคาร์บอนอันนี้เขาแถมให้ทางจมูกทางปากเห็นบ่ล่ะแต่ว่าที่เขากินได้นี่แต่ว่าเขามาแยกหมวดหมู่ให้คนแค่ห้าหมู่บัดนี้เวลาลูกได้ลูกปุ๊บนี่ลูกดูดนมนี่ดูดอิหยังจากเฮาก็ดูด14แร่ธาตุนี่แหละครับออกจากเฮาผลไม้บักม่วงมันเป็นหน่วยมันก็ดูด14แร่ธาตุนี่แหละออกจากแม่มันว่าซั่นมันเป็นหน่วยให้เฮากินบ่ได้เขาดูดออกไปนี่แม่เขาหาได้ส่ำใดบัดนี้มันก็ดูดไปใส่หมดบางลูกมันหน่วยใหญ่หน่วยน้อยมันก็ได้กินตามอัตราส่วนบัดนี้มันกินไปหมดแล้วเนี่ยปีหน้านี่ไอ้14แร่นี่เฮาเติมหยังให้เขา
บ่ได้เติมเลย
เราไม่ได้เติม
บางเทื่อเก็บบักม่วงไปแล้วก็นั่งเบิ่งต้นมันอยู่หั่นเห็นบ่
กิ่งก็บ่ได้
บาซิลัส
จ้า
บาดนี้บาซิลัสเนี่ยมันไวต่อแสงเขาถึงเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนมด้วยไข่เด้
อ๋อเลยเดี๋ยวออกเป็นสีแดง
บัดนี้หัวหน้าฉันถามแน่ก่อนสิให้ลูกดูดนมทีแรกนี่คือน้ำมันสิเป็นยางกล้วยบ่เอายางกล้วยออกก่อนลูกสิบ่ได้กินน้ำหวาน
บาดนี้
บัดนี้เอาดีบออกแล้วมันสิเป็นน้ำนมขุ่นใหม่ลูกกินได้จ้ะ
ก็
จ้ะ
บาดนี้เวลางัวออกลูกนี่
จ้ะ
คันงัวมันได้กินน้ำนมข้นตรงนั้นปึ๊บเนี่ยงัวตัวนั้นแทบสิบ่เป็นหยังเลย
อืม
บาดนี้ผมของเฮาว่ามันเป็นแบบบางเทื่อมันเข้าปากลูกลูกมันเพราะฉะนั้นเห็นว่า
จ้ะ
ตัวนั้นเขาเอิ้นว่าหัวนม
จ้ะ
หัวน้ำนมเนาะ
จ้ะ
ตัวนั้นล่ะเวลาเฮ็ดน้ำหมักอาจารย์ถึงซื้อมา
อืม
อาจารย์ซื้อนมแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 ลิตร
อืม
ซื้อมาเฮ็ดน้ำหมัก
อืม
หัวนมที่แม่งัวแม่ก่อนเขาออกเขาสิบีบออก
จ้ะ
อันนั้นคือมาเฮ็ดปุ๋ยได้โคตรมหาปุ๋ยเห็นบ่น้ำหมักอาจารย์ถึงตอบสนองต่อพืชได้เร็ว
อืม อืม
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งอาจารย์ซื้อนมนี่เดือนละ 2,000 ลิตร 2,000 ลิตรทุกเดือน
อืม
เห็นบ่เพราะปัญหาผลไม้ที่อาจารย์ต้องซื้อมีอยู่3ตัวก็คือหลักๆก็คือทุเรียนเนื้อทุเรียนนี่บ่รู้ละโลละ200กว่าบาทปีละ18ถังอะ ถัง 200 ลิตร
อืม อืม
15ถึง20ถังแล้วแต่ปีแล้วแต่ปี
อาจารย์แล้วนกขอถามอีกปัญหาหนึ่งชาวบ้านชอบถามชอบพูดว่าอย่างเราทำข้าวถ้าไม่ใส่เคมีจะไม่ได้กินอย่างเราทำมันไร่พืชทุกชนิดถ้าไม่มีเคมีเข้าไปเป็นส่วนประกอบเขาก็บอกจะไม่ได้ผลผลิต
ก็ถามว่าอย่างที่ผมบอกเนาะ อันนั้นคือถ้าบ่มีปุ๋ยเคมีนี่ มันสิได้กิน มันสิตอบสนองอยู่ประมาณ 3 ถึง 5 ปีเท่านั้นล่ะ เพราะว่าค่าเคมีตกค้างในดินยังมีเพียงพอ แต่ส่วนมาก 3 ปีนี่มันสิเริ่มหมด คันบ่มีเป็นเคมีเป็นองค์ประกอบนี่ ระวัง เจ้าสิเอาแต่ขี้งัวขี้ควายไปใส่อย่างเดียว ผมถามว่าเคมีอยู่ที่ไหน อยู่ตลาด พวกนี้มันสร้างบ่ได้ดอกครับ แต่มันย่อยสลายให้เพิ่ม 2 ถึง 3 เท่าตัวได้
ก็คือเราใช้เคมีได้ แต่เราต้องมี พอดอ เข้าไปเป็นย่อย
แต่ทีนี้ เฮาสิได้ใช้เคมีน้อยลง
จ้ะ
ปกติแม่ใส่ 5 กระสอบ แม่ก็สิเหลืออยู่แค่กระสอบครึ่ง
แต่เวลาเราใช้เราต้องมี พอดอ
ต้องมี พอดอ ก็คือเอาสีดำ เอาสีดำไปหมักปุ๋ย เจ้าก็เอาปุ๋ยอินทรีย์ของอาจารย์เนี่ยไปเทกอง ปุ๋ยเคมีเท ใส่น้ำหมักของเจ้าอัดเข้าไป คลุกเคล้าคลุกเคล้ากันไป ทิ้งไว้ประมาณจัก 21 มื้อสำหรับโควิด ใส่อีหยังปุ๊บ อย่าไปใส่หลายเด้อบัดนี้ ใส่บักพริก บักพริกกำหนึ่งนี่ตายห่าเลยนี่ ผมบอกเลย เพราะอย่าลืมว่าปุ๋ยเจ้าแค่กระสอบเดียวมันเป็นปุ๋ยสามกระสอบ หลายคนได้ส่งข้อความมาให้ อาจารย์ผมไม่ได้ใส่เยอะ กำเดียว เจ้าลองไปเอาเคมีกำหนึ่ง มันบ่แม่นอินทรีย์เด้บัดนี้ มันกลายเป็นเคมีกำหนึ่ง ผมใส่เคมี ปกติผมใส่ซ้อนหนึ่ง บัดนี้มึงใส่เคมีเป็นกำพุ้นเด้บัดนี้ มันแตกโตไง
จากช้อนหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นกำ ก็เหมือนเพิ่มได้เท่ากับอีก 10 เท่าตัวของเคมี
ก็ผมบอกเลยไงว่ามันเพิ่มถึง 2 ถึง 3 เท่าตัว แต่ว่าตัวเคมีมันได้เท่าเก่าล่ะ 50 กิโล แต่ปริมาณของเคมีที่มันแตกตัว เห็นบ่ แล้วก็
ประสิทธิภาพใช่ไหมอาจารย์
มันแตกตัวออกมา มันก็จะได้เพิ่มในประสิทธิภาพของมัน
ครับ
เห็นบ่ มันสูงขึ้น แม่จำเป็นต้องไปซื้อปุ๋ยห้ากระสอบคือเก่าบ่บัดนี้
บ่เลยจ้ะ
ก็นั่นไง ก็เอาอีกส่วนต่างตัวนั้นไปซื้ออินทรีย์วัตถุ
จ้ะ
ขี้ไก่มั่ง ขี้งัวมั่ง มาเป็นองค์ประกอบ
จ้ะ
เพราะในอีนางก็เฮ็ดน้ำหมักไว้เยอะแยะแล้ว
จ้ะ
อันนี้มันเป็นองค์ประกอบในการหมัก จุลินทรีย์ฮอร์โมนต่างๆ มันสิไปย่อยสลายพวกนั้นซอยกัน แล้วมันสิเฮ็ดแตกตัวให้น้อยลงขึ้น น้อยลงขึ้น พอน้อยขึ้น น้อยขึ้นปุ๊บ พืชมันก็ดูดได้เร็ว ก็ผมบอกว่า เอาขางัวมาตั้งนี่ 20 ขา ขาละ 20 กิโล นั่งเลียกันเอาบ่ หรือสิกัดเอา คันเจ้าบ่ซอย แต่คันอีหล่าสิมานั่งซอยนี่ อีหล่าก็ต้องใช้เวลาอีก 10 กว่าปี ตอนนี้อายุเท่าไหร่
49
เออ 49 50 ก็อีกประมาณ 65 จึงสิได้ใช้ เห็นบ่ นี่ขบวนการเป็นจังซั่นเด้ มันมีดีหมดล่ะ มันมี พอดอ ไว้แล้ว มันมีสารตั้งต้นไว้แล้ว แต่อยู่บ้านน่ะมันมีแค่ พอดอ 2 อีก 14 ตัวอยู่ไส
อยู่ไสบ่
ก็อยู่กรมพัฒนาที่ดินนี่แหละ นี่ล่ะก็อยู่หม่องย้ายมาหาผมนี่แหละครับ เห็นบ่ ก็ถึงบอกว่าก็ต้องกลับไปใหม่ ตอนนี้มื้ออื่น มื้อฮื้อคันมีหยังครับ พอดอ 1 ก็ใส่ถังนี่ เขาสิบอกว่าหมักแห้งหมักเปียกเรื่องของเขา เฮ็ดตามกระบวนการของอาจารย์นี่ พอดอ 1 บ่ต้องไปเฮ็ดหยัง ใส่ตามที่บอก พอดอ 2 ก็เฮ็ดไว้ พอดอ 3 เออ
บ่ยากดอกว่าตะกี้พูดแล้วนะ ก็คือเรื่องหนึ่งที่เราแบบว่า พูดไปทั้งๆ ที่เราทำให้ชาวบ้านรู้ แต่ชาวบ้านจะมาทำแค่ครั้งเดียวเขาก็บอกว่าไม่ได้ เขาไม่ทำอะค่ะอาจารย์ เนี่ยปัญหามันที่สำคัญมาก
คือหลักๆ ก็คือเรื่อง ใช่ เขาเรียกว่าเรื่องวัตถุดิบเนาะ สารตั้งต้น คือสารตั้งต้นนี่ คือคนเฮามันมีภาระ มันบ่ได้มีงานหน้าที่เดียว
แม่น เพิ่นว่าเฮ็ดเดียว
เห็นบ่ บางเทื่อเฮ็ดปุ๊บ ก็มื้ออื่นก็ต้องไปรับจ้างกู้มัน มื้อฮือก็ต้องไปรับจ้างเกี่ยวข้าว
ไปคนละหน้าที่
ฉะนั้น สิ่งที่ทุกคนอยากใช้คืออยากเอาไปใช้ได้เลย ก็คืออาจารย์ถึงเตรียมไว้ให้
จ้ะ
คือไหนๆ ก็เกษตรกรก็ซื้ออยู่แล้ว เพราะว่าคันบ่มีตัวนี้เกษตรกรก็ต้องไปหาปุ๋ยเคมีอย่างเดียว
แม่น
คือผม
พาเฮ็ดเพิ่น
ครับ เพิ่นบ่เฮ็ดดอก เพราะว่ามันยุ่งยาก ก็อาจารย์บอกว่าฮอด 10 ปีสิเป็นจั่งใดล่ะบ่าวยุทธ
โอ้ย
ตัวที่น้องเขามีอยู่ ตอนนี้ก็ไปต้องเข้าไปส่งเสริม เฮ็ดจั่งใดสิอยู่ในถังน่ะ มันจึงสิตอบโจทย์ส่งเสริมให้กัน
จ้ะ
เพิ่มมูลค่าของที่มีอยู่แล้ว
จ้ะ
เพราะว่าหนูไปต่อมาได้ หนูยังมาออกมา
บัดนี้พอไปเห็นปุ๊บ อ้าว อาจารย์เห็นถังน้ำหมักหนูมีถังนั้นตัวนี้
จ้ะ ให้
ไปหามาบัดนี้วัตถุดิบ
เออ
อินทรีย์วัตถุอยู่ไส ขนมา แร่อยู่ไสบ่มีก็ซื้ออาจารย์ไป
จ้ะ
เข้าไปผสม เห็นไหม จ้ะ เคมีอยู่ไส อยู่ท้องตลาด พอดออยู่ไส อยู่บ้านมี ไปหาให้มันครบ 15 พอดอ มันมีสอง พอดอ ที่เหลือก็ทำให้มันครบ 15 พอดอ เห็นบ่ หลังจากนั้นยองเข้ากัน บ่ได้ใช้ตอนนี้ก็ใช้อีก 3 4 5 ปีก็ได้ เห็นบ่
ว่าจะเอาปีนี้แหละจ้ะ
บ่แม่น บ่แม่น อันที่เฮาเฮ็ด
บ่แม่นว่าจังได๋ แต่ว่าหนูน่ะ
ไอ้ที่มีอยู่หั่นผมสิพาเฮ็ด
แม่น
เพื่อให้มันตอบโจทย์
ตอนนี้คือจุดประสงค์ของหนูอะ เป็นหยังหนูถึงต้องมามื้อนี้ ก็คืออาจารย์ว่าหนูจะไปลงมือทำ เพราะว่าหนูยังมีลูกมีหลาน แต่ตอนนี้หนูสามารถทำให้เขาได้ เพื่อจะให้เขา
ต่อยอด
ต่อยอดไปอีก ก็คือเราไม่ให้จบแค่นี้
จั่งพระอาจารย์มาเนี่ย
แม่น
ทางเข้าวัดเนี่ย ผมถามก่อนว่าพระอาจารย์อยากปลูกหยังล่ะ ชาวบ้านย่างมาได้เอากลับบ้านได้
จ้ะ
เห็นบ่ หนึ่งสิ่งที่ต้องปลูกคือ ง่ายๆ เลย เรื่องกล้วยๆ มีกล้วยหอม มีกล้วยไข่ มีกล้วยน้ำว้า เรียงเป็นถนนย่างเข้าวัด เครือสุกยามใดก็ห้อยญาติโยมได้เอากลับบ้าน <laughs> เห็นบ่ ต้นกล้วย ซุมใดหมัก พาหมัก เห็นบ่ มันมีประโยชน์ร่วมกัน ผมบอกว่าบางเทื่ออย่าไปปลูกของที่ว่า บางเทื่อญาติโยมมาวัด พาเขามีกล้วยเต็ม ญาติโยมก็ได้ฉันได้กินได้หยังนำกัน แม่นบ่ ทั้งพระทั้งโยม มันต้องหาของที่เกื้อกูลไง บางเทื่อบุญกฐินจั่งซี้ เอ้า เครือวัดใหญ่ก็เอาเครือวัดมาลงบุญกฐิน แล้วก็ได้แจกได้พี่ได้น้อง ผมไปวัดใดวัดใดนี่ให้น้องนุ่งส่งของไว้ให้ คันว่าหลวงพ่อขอซื้อขอหยังสิพยายามให้ไป แต่ว่าบ่ให้เก็บ เห็นบ่ นี่เป็นลักษณะนี้ เพราะว่าผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องเอาไอ้ที่มันง่ายก่อนมาเฮ็ด เห็นบ่ หลังจากนั้นก็มีเป็นสเต็ปสอง มีบักถั่วจักสี่ห้าหลุม มีอันนี้จัก มีบักไอ้บักบวบจักสี่ห้าหลุม เฮ็ดเป็นซุ้มเป็นหยัง เก็บใส่พาข้าวพาบาตรพาหยังได้ เอาใส่อีหยังมันคืองามแท้ เออ
บัดนี้ปัญหาตรงที่อาจารย์ว่า ชาวบ้านเพิ่นบ่เข้าใจนำเฮา ว่าพระคือมาเฮ็ดเกษตร เป็นหยังต้องไปบวชถ้าอยากเฮ็ดเกษตร คือบ่สิกโลด ถ้าเฮ็ดบ่ได้ ชาวบ้านบ่เข้าใจจั่งซั้นนี่เด้อจ้ะอาจารย์
บ่แม่นว่าให้เฮ็ด คือให้ปลูกแค่ว่าเป็นทางเข้าทางออก
ค่ะ
ดีกว่าที่มันโล่งโจ้ง เออ แม่นบ่ล่ะ คือเฮ็ดแล้ว บ่แม่นบ่ พอเฮ็ดปุ๊บบัดนี้กล้วยนี่ อย่าลืมว่ากล้วยแต่ละกล้วยนี่ ห้วย โอ่ง ปากโอ่งนี่มันน้อยกว่าต้นกล้วยเด้ คันใส่พวกนี้เข้าไป มันใหญ่อีหลีเด้ มันใหญ่
แม่นครับ
เคยเข้ากรุงเทพฯ บ่ มันสิมีปั๊ม กม. 100 อยู่สระบุรี อันนั้นของย่าเปรม ย่าเปรมนี่เขามีที่อยู่ประมาณข้างหลังน่ะนะ ประมาณ 80-90 ไร่ แต่ว่าที่ในสระบุรีเขานี่น่าจะประมาณ 2-3 พันไร่ เขาสั่งปุ๋ยอาจารย์อย่างเดียวเนี่ย เพราะเขาบ่เฮ็ด
โอ้ วันนี้สิได้ไปใส่กล้วยอยู่
บัดนี้จั่งเฮาไปสอนธรรมจั่งของอาจารย์เลยอยู่อุดร หนูไปจั่งซี้ หนูเอาต้นไม้ไปปลูก หนูเอาน่ะปลูกนี่ไว้ให้ เวลามันได้ผลมา บางคนบ่เข้าใจว่าเป็นพระอาจารย์ปลูก แต่ที่จริงพระอาจารย์เหมือนโค้ช หนูเป็นคนลงมือทำจั่งซี้ค่ะ แล้วสิพาหนูไปศึกษางานเรื่อยๆ พอไปถึงปุ๊บ ต้นไม้หนูเอาขึ้นอุดร บางปีหนูอยู่ศูนย์เพาะกล้าโคราชเฮา ได้เทื่อ 4-5 พันต้นหนูก็เอาไป เพื่อขยายทางพุ้นปลูก
ครับ
ให้เฮ็ดเป็นตัวอย่างเพิ่นเห็นแหมค่ะอาจารย์ ให้เพิ่นได้เข้าใจนำ
คือบัดนี้เวลาไปปลูกต้นไม้ เวลาไปปลูกต้นไม้เนี่ย
ที่มัน
พยายามอย่าเฮ็ดต้นไม้สำมะปี ผมย้ำเด้ คันเฮ็ดต้นไม้สำมะปียามใดปุ๊บ ประโยชน์จากป่า มันได้เชิงเดียว คันอยากให้คนฮักวัดฮักสิ่งสันทาน ให้ปลูกยางนา ปลูกเห็ดให้เพิ่นถ้าเก็บ เพราะอีหยัง เพราะว่าหนึ่ง อ้าว ญาติโยมได้กินเห็ดแล้ว เอาปุ๋ยมาใส่เด้อ ขี้งัวขี้ควาย มาทิ้งไว้ให้แหน่ ผู้ใดมี เอามาแลกเอาก็ได้ โอ้ เอามาให้แล้วเด้อ กองหม่องนี้เด้อ เก็บเห็ดไปกินเด้อ มันต้องเป็นการแลกเปลี่ยน ครับ แม่นบ่ คือปลูกอีหยังก็ตาม ผมบอกว่าไม้บางต้นมันปลูกแล้วเนี่ย มันบ่แม่นรักโลกเด้ มันเฮ็ดให้โลกนี่ พุ้นไปซื้อเห็ดตลาดนี่ เห็นบ่ มันเป็นลักษณะนี้เด้ คือคันปลูก ผมไปเห็นหลายวัดเด้ ที่ว่าผมเฮ็ดงานมา 26 ปี หลายวัด ผมบอกว่า บริเวณนี้สิเฮ็ดหยังบ่ ประมาณ 7-8 ไร่ เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ด มีนายทุนบ่ เตะต้นไม้ทิ้งให้หมดให้มันเปลี่ยน สั่งยางนาจากกรมพัฒนาที่ดินจากป่าไม้ไป ผมให้ปลูกยาง เสร็จแล้วก็ปลูกแล้ว ผมก็พยายามปรุงดินให้เฮ็ดให้ เดี๋ยวนี้อยู่หนองบัวลำภูนี่ ชาวบ้านได้เก็บเห็ดกันแซว เห็นบ่ เนี่ย
แม่น
เป็นบางอย่าง ครับ
ยายแล้วว่าหนูเฮ็ดให้หนูยังบ่ทันได้กินเห็ด 7 ปีแล้ว แม่นแล้วบ่เจ้าเฮ็ดนำหนูเนาะ หนูพาใส่ก็มีแต่เถียง
<laughs> คือเห็ดมันเฮ็ดบ่ยาก พอมันเฮ็ดบ่ยากปุ๊บ อาจารย์สิสอนในยูทูบนั่นล่ะ พยายามเปิดเบิ่งในยูทูบ อาจารย์สิสอนทุกเรื่อง พืชทุกชนิด เอาง่ายๆว่าอาจารย์สอนจากนี้ สิมีเวลาสอนบ่เกิน 10 ปีดอก เอาง่ายๆ เพราะมันก็เมื่อยล้าๆแล้วล่ะ เพราะว่าผมเฮ็ดหลายอย่างขึ้นมา มันแย่งเขา พอมันแย่งเขาปุ๊บล่ะเด้ รัฐบาลเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนไปนำกัน นี่แหละ ก็เลยมันก็ต้องเป็นเรื่องธรรมดา ถามว่าไตรโคเดอร์มาเป็นพวกราเขียว เอาปุ๋ยของอาจารย์ไปเนี่ย เอาไปจักกระป๋องสองกระป๋องก็ได้ เอาใส่ถุงไปก็ได้
แม่นครับ
เอาไปไว้หม่องใดก็ได้ แล้วก็น้ำหดซุมื้อ ผมให้บ่เกิน 3 มื้อ มันสิเขียวแหล่ปื้อๆ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวสิใส่ให้เฮามันใส่ถุงไป ครับ ลองทดลองเบิ่งว่า 3 มื้อมันเขียวตามที่อาจารย์บอกบ่ เพราะพวกนี้มันสิเฮ็ดให้ตัวส่งเสริม บัดนี้ก่อนมันสิเกิดเห็ดได้ สำคัญคือแร่ แร่ในดิน แร่ส่งเสริม